สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสอนทำเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งแบบไม่กักสูตรให้ดูกันนะครับ ทุกคนส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูกันครับ วันนี้เราทำ3แก้วพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราใส่ สับปะรดแช่แข็งนะครับ ใส่ลงไป300 กรัมนะครับ1แก้วต่อ100 กรัมนะครับ วันนี้เราทำ3แก้วเราใส่300 กรัมนะครับ แล้วก็ตามด้วยอะโวคาโดแช่แข็งนะครับ เราใส่300 กรัมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมแช่แข็ง เราใส่ไป3ลูกนะครับ ประมาณ300 กรัมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วย ครีมมะพร้าวนะครับ1แก้วเราใส่ไป50 ml นะครับ วันนี้เราทำ3แก้วเราใส่ไป150 ml นะครับ สำหรับเมนูนี้ครับ อันนี้เป็นครีมมะพร้าวสดนะครับ เขาจะเข้มข้นมากๆเลยครับทุกคน ใส่ไปเลยครับ ใส่ไป150 ml นะครับ ต่อ3แก้วนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมอัลมอนด์นะครับ นมอัลมอนด์นี้เป็นนมอัลมอนด์ไขมัน 0% นะครับ วันนี้เราทำเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ300 ml นะครับ1แก้วเราใส่ไป100 ml นะครับ วันนี้เราทำ3แก้วเราใส่ไป300 ml นะครับ เทลงไปเลยครับ อันนี้คือส่วนผสมนะครับของเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยครีมเนยถั่วแบบไขมัน 0% นะครับ เราใส่ลงไป1แก้วประมาณ1ช้อนชานะครับ3แก้วเราก็ใส่ไป3ช้อนชานะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผงสีฟ้าหรือว่า ผงสาหร่ายสไปรูลิน่านะครับ เราใส่ไปปลายช้อนชานะครับ ต่อ1แก้ว3แก้วแล้วก็ใส่ไป1ช้อนชากับครึ่งนะครับ หลังจากนั้นที่เรานำส่วนผสมทุกอย่าง นำไปปั่นได้เลยนะครับ อันนี้ก็ เตรียมไปปั่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือศิลปะในแก้วกาแฟหรือว่าในแก้วเครื่องดื่มนะครับ กับเมนูคราวหรือว่าเมนูเอราวัณนะครับ ทุกคน ระหว่างรอเราก็มาตกแต่งแก้วนะครับ ด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ เราใส่ไปประมาณ 30 ml ต่อ1แก้วนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ผงสีฟ้านะครับ ปลายช้อนชานะครับ เพื่อให้ตกแต่งแก้วให้สวยงามนะครับ ไปผสมกับโยเกิร์ตเลยนะครับ แล้วก็คนๆสักหน่อยนะครับ เพื่อให้ตัวโยเกิร์ตกับผงสาหร่ายของเราผสมกันนะครับ เห็นไหมครับ สีสันจะออกมา สวยงามมากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นก็ตกแต่งแก้วได้เลยนะครับ หมุนหมุนรอบๆนะครับ ทำทั้งหมดทั้ง3เลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสันสวยงามมากๆเลยครับทุกคน แก้วนี้ก็หมุนเลยครับ แก้วนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็ นำ เมนูที่เราปั่นมาเทลงใส่ในแก้วเลยนะครับ เทลงไปเลยครับ เห็นไหมครับ สีสันสวยงามสมุนละมุนน่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้ อันนี้คือเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ หรือว่าเมนู coconut cloud นะครับ หอมสมุนละมุนน่ากินมากๆ สีสันสวยงามมากๆเลยครับทุกคน แบบฉ่ำๆเลยครับ เมนูนี้สามารถทำตามเราไปปรับใช้ได้นะครับทุกคน แบบหอมๆสมุนละมุนน่ากินมากๆเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับทุกคน แกนี้ก็ปิดฝาได้เลยครับ สีสันสวยงามสมุนละมุนน่ากินมากๆเลยครับ สามารถทำตามและปรับใช้ได้นะครับ เมนูนี้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยและพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ ว้าว สีสันสวยงามน่ากินมากๆเลยครับทุกคน สมุนละมุนมากๆ รับสักแก้วไหมครับ